Bangkok Gossip กระซิบ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปจะมาสัมภาษณ์ค่ะสองนักแสดงหนุ่มผิวเข้มค่ะตลอดมากจากเรื่องนี้เลยค่ะกรงดอกสร้อยนะคะที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ทางช่อง สาม เอช ดี ค่ะวันนี้พี่ป๋อณัฐวุฒิสกิดใจแล้วก็น้องมิวกำลังมารอให้ก๊อฟแก๊ปเนี่ยได้สัมภาษณ์ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นตามมาสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ พี่ป๋อ
เข้มข้นจนมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของละครเรื่องกรงดอกสร้อยแล้วล่ะครับ เลยขอกระชากสองหนุ่มหล่อเรื่องนี้ละมาเมาส์กันจ้า
สวัสดีครับพี่ป๋อ
สวัสดีครับผม
ณัฐวุฒิสกิดใจนะคะ ทำไมคุณหล่อขึ้นอ่ะ
จริงเหรอครับผม
จริง
มันก็ต้องพัฒนาสิครับโอ้โหเราจะมาแย่ลงแย่ลงได้ไงครับเมียผมก็เป็นคนบิ้วผมครับผม
เมียคุณนี่คือสาวยังไงสาวกว่าเดิมสาวกว่านั้น
ไม่รู้เป็นอะไรเนาะช่วงนี้เขามาดีเหลือเกิน
ตอนนี้คุณเอ๋นี่หน้าตานี่น่าจะใกล้ๆแค่แบบเด็กสิบเจ็ด
เขามา
สิบแปดแล้วมั้งน่ะ
ก็ผ่านแอปอะไรด้วยนะก็มีบ้าง <laughs> ก็มีบ้างนิดนึงนิดนึง
เมาเมียเมาเมียเมาเมียเอามาเรื่องของคุณป๋อบ้างดีกว่าค่ะต้องบอกก่อนวันนี้นะคะก๊อฟแก๊ปเนี่ยมาในกองของกรงดอกสร้อยพี่ป๋อรับบทเป็นใครคะ
ข้ารับบทเป็นเจ้าแสงฟ้า
โอ้
คือเจ้าแสงฟ้าเนี่ยเมียเยอะครับ
ก๊อฟแก๊ปขอสมัครเป็นเมียพี่ป๋อคนหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยเพราะว่าพี่มีวันว่างอยู่มีช่องว่างอยู่สักคืนหนึ่งมาเดี๋ยวมาเจอกันว่าไม่ใช่ไม่ใช่คือตัวพ่อเนี่ยมันเกิดจากพ่อทั้งหมดแล้วพ่อเนี่ยตอนสุดท้ายพ่อก็ได้รับความทุกข์ทรมานมาก
โอ้ย ปีนี้ต้องบอกก่อนพี่ป๋อเนี่ยจบชายแพทย์สยามไปมาเรื่องนี้แล้วก็ยังมีเรื่องดวงใจเทวพรหมอีก
ใช่ครับมีดวงใจเทวพรหมมีหมดทั้งห้าซีซั่นเลยทีเดียวคือลากไปเรื่อยเลยครับเดี๋ยวปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้านี่ก็เปิดอีกสองเรื่อง
พี่ป๋อเอาเงินไปทำอะไรคะ
เอาไปส่งลูกค่ะเอาไปส่งลูกค่ะ
แหม
ตอนนี้กำลังปลุกปั้นลูกค่ะ
นอกจากเป็นนักแสดงแล้วนะคะพี่ป๋อเนี่ยนะคะยังเป็นพิธีกรด้วยรายการตีท้ายครัวสนุกไหมสนุกไหม
แต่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 
สนุกไหมกับการเป็นพิธีกร
สนุก เอาจริงนะเหมือนได้เพื่อนใหม่ที่มันสนิทกันมากๆไม่ว่าจะเป็นอาร์ตจะเป็นโอและเป็นมดดำอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเรามีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นอีกสามคนจริงๆเราต้องเจอกันเกือบทุกอาทิตย์มันเป็นรายการที่แบบมันสนุกอะอยู่มาสิบเจ็ดปีแล้วนะคะสุดยอด
ค่ะกลับมานี่มีจุ๊บจุ๊บจุ๊บอะไรติดไม้ติดมือไหมคะ
ส่วนใหญ่เราไปกินข้าวบ้านเขานะครับผม
สุดท้ายพี่ป๋อค่ะฝากผลงานตัวเอง
ละครก็ฝากติดตามเลยครับดวงใจเทวพรหมนะฮะล่าสุดนี่ก็คือกรงดอกสร้อยนะคะแล้วก็เป็นพิธีกรตีท้ายครัวนะครับผมฝากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเอไว้ด้วยนะครับผมเอโลวาครับผม
โอ้ย ผมเมียคนนี้ห่างกันเก่งๆอยากเป็นเมียน้อยจังเลย
ว่างวันอาทิตย์อยู่ว้าย
พักสักครู่และช่วงหน้าไปเมาส์กันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
มาพูดคุยกับนักแสดงหนุ่มหล่อมิวสรุตจากละครเรื่องกรงดอกสร้อยกันต่อ
คุณผู้ชมค่ะเบรกสองนะคะอยู่กับหนุ่มหล่อค่ะน้องมิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ค่ะแวะไปรถ food support ของน้องมิวมาไปแอบกินมานิดนึงแฟนคลับคุณน่ารักมากอร่อยมากขอบคุณแฟนคลับก่อนดีกว่า
ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ food support ครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยนะที่รู้สึกแบบว่าใจฟูมากๆเลยขอบคุณแฟนๆนะฮะที่ให้การสนับสนุนแบบนี้ครับ
ค่ะ อืม เออในกรงดอกสร้อยคุณรับบทเป็นใคร
รับบทเป็นพี่กล้าครับก็เป็นพี่ชายคนสนิทของสร้อยอินทนินเนี่ยที่โตมาด้วยกันเป็นก๊วนเรียกว่าเป็นกลุ่มแก๊ง
อ่า
support
สร้อยอินทนินต้องบอกก่อนน้องยดานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เป็นแบบว่าหนุ่มแอบรักเขาสิ
ใช่ครับผมต่อให้เขาไม่มีใจแต่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีใครผมมีไหลให้ซบนะจ๊ะ
สุดท้ายคุณต้องฝากกับผลงานของคุณกับแฟนๆที่รอดูผลงานของน้องมิวมาตลอด
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมกับบินสรุตนะฮะผลงานตอนนี้มีให้ติดตามนะฮะกรงดอกสร้อยฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะน้องมิวค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ